ทางหอการค้าจังหวัดปทุมธานีค่ะ ร่วมกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตได้จัดเสวนาเยาวชนไทยหัวใจกตัญญูโตไปไม่โกง ห่างไกลยาเสพติดค่ะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา หอการค้าจังหวัดปทุมธานีร่วมกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจัดเสวนาในหัวข้อเยาวชนไทยหัวใจกตัญญูโตไปไม่โกง ห่างไกลยาเสพติดภายใต้โครงการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ณ หอประชุมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต จังหวัดปทุมธานี โดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เข้าร่วมจำนวนกว่า 200 คน โดยได้รับเกียรติจากนายพัสพล ชัยสุริยาทวิกูล ประธานคณะทำงานต่อต้านคอร์รัปชัน หอการค้าจังหวัดปทุมธานี และนายวรชัย ชูชัยศรี ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดปทุมธานี ได้กล่าวเปิดงาน และในโอกาสนี้ค่ะคณะครูและนักเรียนได้รับฟังคำบรรยายธรรมจากพระอาจารย์อนวัฒน์ ธีรสุโข พระอาจารย์ประจำโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ชมรมพุทธศาสนาสากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ในเรื่องการไม่โกงความเป็นมนุษย์ด้วยการรักษาศีลห้านอกจากนี้ค่ะยังได้รับฟังบรรยายพิเศษจากคุณอรพิมรักษาผล นักพูดล่าความกตัญญูในเรื่องเยาวชนไทยหัวใจกตัญญูโตไปไม่โกง ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งตลอดการเสวนาสร้างความประทับใจแก่ทุกคนเป็นอย่างยิ่งทำให้น้องๆนักเรียนได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิต และตระหนักถึงการทำหน้าที่ของตนเอง คือต้องเป็นทั้งคนเก่งและดีมีศีล และมีความกตัญญูต่อบิดามารดาและประเทศชาติอีกด้วยค่ะ